เสียงธรรม ยาม อรุณ วันอังคารที่ 15 เดือน กรกฎาคมพุทธศักราช 2568 เช้านี้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนาเรศหาดใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลา มาเติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต จิต อันเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธาตุ ต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง ธรรมทั้งหลายปรากฏขึ้นมา เพราะมีเบสมีฐาน มีธาตุตั้งต้น มีธาตุต้นกำเนิดก็คือจิตนั่นเอง มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยา จิต เป็นธาตุตั้งต้นก็คือธรรมทั้งหลาย มีจิต เป็นประธานเป็นหัวหน้า มีจิต เป็นธาตุดั้งเดิมก็คือ เป็นอยู่อย่างนั้น ธรรมทั้งหลายจึงปรากฏขึ้นมาได้เพราะมีเหตุปัจจัย ปรากฏบนความว่างเปล่า คือความใส บริสุทธิ์ จิต มีความประเสริฐ แล้วก็สำเร็จทุกอย่างที่จิต ตั้ง ได้ที่จิต จิตเป็นธาตุ ที่ยังความสำเร็จ ให้ปรากฏ เมื่อตั้ง ก็จะได้ รับผล ใน สิ่งที่ ตั้ง ทุกอย่าง ดังนั้น เราทั้งหลาย ตั้งที่จะเกิดก็จะเกิด ตั้งที่จะไม่เกิด ก็ไม่เกิด ชาตินี้ เป็นชาติสุดท้าย ถ้าตั้งอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นเราทั้งหลาย จึง สามารถที่จะตั้ง ความปรารถนา มุ่งหวัง ที่เป็นไปโดยชอบ เรียกว่าตั้งสัจจะ การตั้งสัจจะนั้น เป็นการปักหมุด หรือ ตั้ง GPS ให้กับจิต จิต มีเป้าหมายก็คือความไม่เกิดอีก จิตก็จะ จัดระบบแห่งความเป็นไปได้ ให้ปรากฏ ให้เกิดขึ้น เรียกว่าจัดสรร ให้มีความเป็นไปได้ เมื่อตั้งแล้ว ดังนั้น ถ้าไม่ตั้ง ก็ย่อมไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ที่สำคัญคือเมื่อไม่ตั้ง สิ่งที่เป็นไปโดยปกติก็คือ ความเกิดแล้วเกิดเล่า ไม่จบไม่สิ้นเพราะเป็นธรรมดา เมื่อจิต เป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ แต่จิตนี้ ก็มีความ เป็นไป กับเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยอันสำคัญแห่งจิต ที่ให้ มีการเรียนรู้ก็คือ ความไม่รู้ ความไม่รู้จึงก่อให้เกิดการเรียนรู้ การเรียนรู้นั้นเป็นการ มุ่งส่งออกข้างนอกอยู่ร่ำไป เมื่อเห็นก็ส่งไปในการ เห็น เมื่อได้ยินก็ส่งไปในการได้ยิน เมื่อมีอารมณ์อันใดอันหนึ่ง ที่ปรากฏทางตา หูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะส่งไปตามทวารทั้งหก แต่ต่างกับจิต ที่ตื่นรู้ โดยการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้ เป็นจิตที่ตื่นอยู่ภายใน ไม่ไหลออกนอก แล้วก็ไม่หยุดใน เป็นการรู้แจ้ง ความเป็นจริง แต่ไม่ไหล เป็นการรู้อยู่กับรู้ รู้อยู่กับจิตเองเป็นการ มีหลัก หรือเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเพราะรู้นี้ไม่หลงไม่ไหล เป็นการรู้ อยู่ข้างใน เป็นการตื่นรู้แต่ ไม่ไหลไปกับ อาการทั้งหลายหรือสังขารทั้งปวงเรียกว่าไม่หลงสังขาร จิตเมื่อมีหลักก็ไม่หลงไปกับสังขาร ขอให้เราทั้งหลาย จง มีความชัดเจนใน พระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้แนวทาง ว่า เมื่อต้องการ ความ ประจักษ์แจ้งความเป็นจริงหลุดพ้นจากมายาความทุกข์ทั้งหลาย จงทวนกระแสกลับ ตื่นรู้อยู่ภายในก็จะพบความจริงเต็มหัวใจ ในธรรมทั้งหมด ธรรมทั้งหลาย มีจิตตั้งต้น ก็จะเห็นถึง จิตนั้น โดยสภาพ อย่างอื่นไม่ปรากฏ อาการทั้งหลายไม่ใช่จิตจิตไม่มีอาการเห็นถึงความไม่มีอาการ แล้วสิ่งทั้งหลายปรากฏก็คืออาการปรากฏขึ้นมาจากความไม่มีอาการนั้น ความไม่มีอาการเป็นเบสเป็นฐานให้อาการทั้งหลายปรากฏ ก็จะเห็นประจักษ์แจ้งความเป็นจริง ทั้งจิตและก็จิตตสังขาร ในการตื่นรู้นั้นก็จะ หมดสิ้นสงสัยจบสิ้นการศึกษาพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างแน่นอน ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด ที่รวมเป็นหนึ่งณต้นองค์ความรู้จงแผ่ องค์ความรู้ ออกไปให้ไพศาลสำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ณมิติใด อณูใดปรมาณูใด ถูกกักขังด้วยมนต์ดำคาถาอาคมใดถูกกักขังด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใด ถูกกักขังด้วย พลังงานกดทับใดๆด้วยสัจจะใดด้วยความไม่รู้ใดขอให้ มารายหายสิ้นไปเถิดเพราะแท้จริงไม่เคยมีไม่เคยเป็นอะไรสักอย่าง ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา จงประจักษ์แจ้งความจริงเต็มหัวใจ ละจากความยึดติดถือมั่นโดยอำนาจของความไม่รู้เสียทั้งสิ้นกลับคืนสู่ธรรมธาตุแห่งตน พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด เป็นอิสระ และจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะทำหน้าที่ ช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้องทั้งหมด หรือสัตว์คนสัตว์ ให้หมดไม่ให้เหลือ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ สัจจะนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแม้กายนี้จะแตกสลายไป เป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายปิดวัฏฏะให้จบสิ้นในยุคนี้ ด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ